คุณเคยไหม ยิ่งแคร์เขาเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่าเขาเฉยชามากขึ้นทุกวัน คุณพยายามอยู่ พยายามเข้าใจ พยายามไม่จากไป แต่สุดท้ายคนที่เจ็บกลับเป็นคุณคนเดียว ถ้าคุณกำลังอยู่ในจุดนั้น คลิปนี้อาจเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดชีวิต เพราะความจริงก็คือ คนเราไม่ได้คิดถึงตอนที่คุณอยู่ตรงหน้า แต่จะคิดถึงตอนที่คุณหายไปอย่างเงียบๆ วันนี้ผมจะพาคุณมาดู เจ็ด จิตวิทยาเลิกสนใจ ถอยห่างอย่างเงียบๆ ที่ทำให้เขาคิดถึงคุณที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องง้อ ไม่ต้องอธิบาย และไม่ต้องเสียศักดิ์ศรี นี่ไม่ใช่เกม ไม่ใช่การเอาชนะใคร แต่คือการดึงพลังชีวิตของคุณกลับคืนมาอยู่ในมือของตัวเอง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าคุณให้มากเกินไป ทนมากเกินไป และถูกมองข้ามมากเกินไป ดูคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าการถอยออกมาอย่างนิ่งๆ อาจเป็นการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตคุณ ข้อที่หนึ่ง มนุษย์โหยหาสิ่งที่หายไปมากกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเสมอ มีความจริงทางจิตวิทยาข้อหนึ่งที่โหดร้าย แต่ทรงพลังมากคือ มนุษย์ไม่รู้คุณค่าของสิ่งที่ได้มาง่าย และไม่เคยเห็นค่าของคนที่อยู่ตรงนั้นตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหน เอาใจมากแค่ไหน อดทนมากเพียงใด ถ้าคุณอยู่ตรงนั้นเสมอ สมองของอีกฝ่ายจะค่อยๆจัดคุณไว้ในหมวดของของตาย และเมื่อคนคนหนึ่งถูกจัดอยู่ในหมวดของตาย เขาจะไม่กลัวการเสียคุณไป เขาจะไม่คิดถึง และเขาจะไม่พยายามรักษา นี่ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่า แต่เพราะสมองมนุษย์ถูกออกแบบให้มองข้ามสิ่งที่แน่นอน ทำไมการหายไปเงียบๆ ถึงทำให้เขาคิดถึง ในทางจิตวิทยามีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า scarcity effect หรือผลของความขาดแคลน ยิ่งสิ่งใดหาได้ยาก ยิ่งสิ่งนั้นมีคุณค่าในสายตาเรา ลองนึกภาพง่ายๆ ของที่มีให้หยิบฟรีตลอด ไม่มีใครแคร์ ของที่เคยมีแล้วจู่ๆหายไป สมองจะเริ่มถามทันทีว่ามันสำคัญแค่ไหน ความคิดถึงไม่ได้เกิดจากความรักเสมอไป แต่มักเกิดจากช่องว่างที่บางอย่างเคยเติมเต็ม แล้วไม่อยู่แล้ว เมื่อคุณถอยห่างอย่างเงียบๆ คุณไม่ได้ทำร้ายใคร คุณแค่หยุดเป็นสิ่งที่เขาเข้าถึงได้ตลอดเวลา และทันทีที่คุณหายไป สมองเขาจะเริ่มทำงานเองโดยอัตโนมัติ สิ่งที่เกิดขึ้นในหัวเขาเมื่อคุณเลิกสนใจจริงๆ สมองจะเริ่มทบทวนความทรงจำเก่า เมื่อก่อนเขาอยู่ตรงนี้ตลอดนะ เขาเคยฟัง เคยใส่ใจ เคยอยู่ข้างเรา ความเคยชินจะถูกแทนที่ด้วยความว่าง สิ่งเล็กๆที่คุณเคยทำ การทัก การถาม การรอ จะกลายเป็นความเงียบที่ดังมากในใจเขา เกิดความกลัวการสูญเสีย หรือ loss aversion มนุษย์กลัวการเสียมากกว่าดีใจจากการได้ พอเขารู้สึกว่าอาจเสียคุณไปจริงๆ สมองจะเริ่มตีมูลค่าคุณสูงขึ้นทันที ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ทำไมเงียบถึงทรงพลังกว่าตัดพ้อ หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าถ้าอยากให้เขาคิดถึง ต้องอธิบาย ต้องง้อ ต้องบอกว่าเราเสียใจแค่ไหน แต่ความจริงคือ การง้อ ลดคุณค่า การอธิบายซ้ำๆทำให้คุณดูต้องการเขามากเกินไป การตัดพ้อทำให้เขารู้สึกเหนือกว่า ในขณะที่ความเงียบเท่ากับพลังอำนาจ เพราะความเงียบทำให้เขาไม่มีข้อมูล เดาไม่ได้ ควบคุมคุณไม่ได้ สมองมนุษย์เกลียดความไม่แน่นอน และจะพยายามเติมคำตอบให้ตัวเองตลอดเวลา ยิ่งคุณไม่แสดงออก ยิ่งเขาคิดเอง และความคิดเหล่านั้นมักจะจบที่คิดถึง เงื่อนไขสำคัญคือ ต้องเป็นการหายไปอย่างมีศักดิ์ศรี การหายไปที่ทำให้เขาคิดถึง ไม่ใช่การประชด ไม่ใช่การ unfriend ไม่ใช่การโพสต์เศร้าเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่คือการหยุดทักก่อน หยุดอธิบาย หยุดพยายามพิสูจน์คุณค่า ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสงบ คุณไม่ได้หายไปเพื่อให้เขากลับมา แต่คุณหายไปเพราะคุณเลือกตัวเอง และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คุณดูมีค่าที่สุดในสายตาคนอื่น จำไว้อย่างหนึ่งให้ขึ้นใจ คนที่คิดถึงคุณที่สุด ไม่ใช่คนที่คุณพยายามรั้ง แต่คือคนที่รู้ว่าคุณเคยอยู่ และอาจไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม การเลิกสนใจอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เกม ไม่ใช่กลยุทธ์หลอกใคร มันคือการคืนอำนาจให้ตัวเอง และปล่อยให้จิตวิทยาธรรมชาติทำงานแทนคุณ
ข้อที่ สอง ยิ่งคุณไม่ไล่ตาม สมองเขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณเอง หนึ่งในความจริงทางจิตวิทยาที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้คือ มนุษย์ไม่ให้คุณค่ากับคนที่พยายามเข้าหาเขามากเกินไป ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีค่า แต่เพราะสมองมนุษย์ถูกตั้งโปรแกรมให้คิดแบบนี้ว่า ถ้าเขายังอยู่ตรงนี้ แปลว่าเรายังไม่เสียอะไร และทันทีที่สมองคิดแบบนี้ ความพยายามทั้งหมดของคุณจะถูกมองเป็นเรื่องธรรมดา ไม่พิเศษ ไม่จำเป็น และไม่ต้องรักษา ทำไมการไล่ตามถึงทำให้คุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เวลาคุณเป็นฝ่าย ทักก่อนเสมอ ถามก่อนเสมอ แคร์ก่อนเสมอ รอคำตอบเสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของเขาคือ คุณกำลังส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการเธอมากกว่า และในเกมจิตวิทยาความสัมพันธ์ คนที่ต้องการมากกว่า จะอยู่ในตำแหน่งที่อ่อนแอกว่าเสมอ โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย แค่อยู่เฉยๆ คุณก็วิ่งเข้าหาเขาเอง สมองมนุษย์ทำงานแบบแรงต้าน ยิ่งคุณพยายามดึง อีกฝ่ายจะยิ่งถอย นี่คือหลักการเดียวกับฟิสิกส์ แต่ใช้กับจิตใจมนุษย์ได้อย่างแม่นยำ เมื่อคุณ โทรซ้ำ ทักซ้ำ พยายามอธิบายว่าคุณรู้สึกยังไง ขอความชัดเจน สมองเขาจะรับรู้ทันทีว่า เขากำลังพยายามควบคุมเรา และทันทีที่มนุษย์รู้สึกถูกควบคุม เขาจะต่อต้านโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องโกรธ ไม่จำเป็นต้องเกลียด แค่อยากถอยห่าง แต่พอคุณหยุดไล่ตาม ทุกอย่างจะกลับด้าน ทันทีที่คุณ หยุดทัก หยุดถาม หยุดแสดงความต้องการ หยุดรอ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สมองเขาจะเริ่มรู้สึกเสียการควบคุม และมนุษย์ไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย เขาจะเริ่มถามตัวเองว่าทำไมเขาเงียบไป หรือเราพลาดอะไรไป หรือเราไม่ต้องการเราแล้ว ความคิดเหล่านี้จะวนซ้ำ ยิ่งคุณเงียบ ยิ่งสมองเขาดัง จิตวิทยาที่เรียกว่าหลักการที่บอกว่า สมองจะจำเรื่องที่ยังไม่จบ ได้ดีกว่าเรื่องที่จบแล้ว ตอนคุณไล่ตาม ทุกอย่างมันจบ เพราะคุณเปิดเผยหมด แสดงหมด ให้หมด แต่ตอนคุณหยุด ความสัมพันธ์จะกลายเป็นเรื่องที่ยังไม่จบ และเรื่องที่ยังไม่จบ คือสิ่งที่สมองจะคิดถึงซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว เขาอาจไม่ทัก แต่เขาคิด เขาอาจไม่แสดงออก แต่คุณอยู่ในหัวเขา การไม่ไล่ตามไม่เท่ากับการเมินเฉยแบบเล่นเกม ตรงนี้สำคัญมาก เพราะหลายคนเข้าใจผิด การไม่ไล่ตามไม่ใช่การทำตัวเย็นชา ไม่ใช่การทำให้เขาหึง ไม่ใช่การโพสต์แขวะ ไม่ใช่การอวดชีวิตให้เขาดู ทั้งหมดนั้นคือความพยายามอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งสมองเขาจะจับได้ทันที การไม่ไล่ตามที่แท้จริงคือ คุณไม่สนใจว่าเขาจะคิดยังไง คุณไม่รีบตอบ ไม่รอการยืนยัน ไม่ผูกอารมณ์ไว้กับการกระทำของเขา ไม่เอาคุณค่าตัวเองไปแขวนไว้กับเขา และความนิ่งแบบนี้คือสิ่งที่อันตรายที่สุดทางจิตวิทยา ทำไมความนิ่งถึงทำให้เขาวิ่งกลับมา เพราะความนิ่งสื่อว่า ฉันอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเธอ และนี่คือสิ่งที่กระทบอีโก้มนุษย์แรงที่สุด คนเราทนไม่ได้กับความคิดที่ว่าตัวเองไม่สำคัญ เมื่อคุณไม่ไล่ตาม เขาจะเริ่มไล่คุณค่าของตัวเองกลับคืนมา ด้วยการพยายามดึงความสนใจจากคุณ ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะไม่อยากแพ้ และหลายครั้งความคิดถึงก็เริ่มจากตรงนี้
จำไว้ให้ขึ้นใจ คนที่คุณไม่ต้องไล่ตาม คือคนที่ควรอยู่ คนที่คุณต้องวิ่งไล่ คือคนที่กำลังเดินจากไปอยู่แล้ว การหยุดไล่ตามไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยืนในตำแหน่งที่คุณควรอยู่ และตำแหน่งนั้นคือจุดที่ทำให้คนอื่นต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาคุณเอง
ข้อที่ สาม ความเงียบที่มีชีวิตคือแรงดึงดูดที่คนส่วนใหญ่ต้านไม่อยู่ ความเงียบมีอยู่สองแบบ แบบแรกคือความเงียบของคนที่รอ เงียบเพราะน้อยใจ เงียบเพราะหวังว่าอีกฝ่ายจะมาง้อ เงียบเพราะยังผูกใจไว้กับคำตอบ ความเงียบแบบนี้ไม่ดึงดูด ไม่ทรงพลัง และไม่ทำให้ใครคิดถึงจริง แต่ความเงียบอีกแบบหนึ่งคือ ความเงียบของคนที่ไปต่อแล้ว และนี่แหละคือความเงียบที่อันตรายที่สุดทางจิตวิทยา ความเงียบที่มีชีวิตคืออะไร มันคือความเงียบที่มาพร้อมกับสัญญาณว่า คุณไม่ได้หายไปเพราะเจ็บ แต่คุณหายไปเพราะคุณมีชีวิตของตัวเอง คุณ ไม่ทัก ไม่ถาม ไม่โพสต์เศร้า ไม่อธิบาย ไม่ทิ้งร่องรอยของความต้องการ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่ได้หายไปจากโลก คุณแค่ไม่อยู่ตรงที่เขาเคยเข้าถึงคุณได้ง่าย ๆ ทำไมความเงียบแบบนี้ถึงทำให้เขาคิดถึงหนัก เพราะสมองมนุษย์ไม่กลัวการหายไป แต่กลัวการหายไปพร้อมกับความสุข ถ้าคุณเงียบเพราะเสียใจ สมองเขาจะรับรู้ได้ว่า เขายังเจ็บ ยังผูก ยังอยู่ แต่ถ้าคุณเงียบและชีวิตคุณดูนิ่ง มั่นคง ไม่เรียกร้อง สมองเขาจะเริ่มสั่น หรือเขาไม่ต้องการเราแล้วจริง ๆ หรือเรากำลังกลายเป็นอดีต และคำถามเหล่านี้คือเชื้อไฟของความคิดถึง จิตวิทยาที่เรียกว่า uncertainty attraction มนุษย์ถูกดึงดูดโดยสิ่งที่เดาไม่ได้ ยิ่งคุณเคยเปิดเผยทุกอย่าง แล้วจู่ๆกลายเป็นคนที่อ่านไม่ออก แรงดึงดูดจะยิ่งทวีคูณ เมื่อก่อน เขารู้ว่าคุณคิดอะไร เขารู้ว่าคุณรู้สึกยังไง เขารู้ว่าคุณจะอยู่ ตอนนี้ เขาไม่รู้ เขาเดาไม่ได้ เขาควบคุมไม่ได้ และความไม่แน่นอนทำให้สมองเขาวนคิดซ้ำๆอย่างหยุดไม่ได้ ทำไมไม่ต้องพูดอะไรเขาก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง เพราะมนุษย์ไม่ได้รับรู้กันแค่คำพูด แต่รับรู้พลังของการมีอยู่ การที่คุณไม่รีบ ไม่อธิบาย ไม่พยายามพิสูจน์ตัวเอง คือการสื่อสารระดับลึกว่า ฉันไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมอีกแล้ว และนี่คือสิ่งที่คำพูดใด ๆทำไม่ได้ ความเงียบแบบนี้จะคัดกรองคนออกจากชีวิตคุณ คนที่เห็นคุณค่า กลัวการเสียคุณ เคยพึ่งพาคุณทางอารมณ์ จะเริ่มขยับ เขาอาจทักมา แสดงความห่วง พยายามกลับมาเชื่อม แต่คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าจะหายไปอย่างถาวร และนี่ไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้ชีวิตคุณเบาขึ้น อย่าเข้าใจผิด ความเงียบนี้ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร ถ้าคุณเงียบเพื่อรอดูว่าเขาจะทักไหม คุณยังผูกใจ ถ้าคุณเงียบเพื่อให้เขาคิดถึง คุณยังให้พลังเขาอยู่ แต่ถ้าคุณเงียบเพราะ ฉันไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว นั่นแหละ คือความเงียบที่ทรงพลังจริง จำประโยคนี้ให้ขึ้นใจ คนที่คิดถึงคุณที่สุด ไม่ใช่ตอนที่คุณพูดมาก แต่คือตอนที่คุณเงียบและไม่ต้องการคำตอบ ความเงียบที่มีชีวิตไม่เพียงทำให้เขาคิดถึง แต่มันทำให้คุณกลับมามีศักดิ์ศรีในสายตาตัวเองอีกครั้ง
ข้อที่ สี่ การหายไปโดยไม่อธิบาย คือการบอกความจริงที่ชัดที่สุด หลายคนคิดว่า การจากไปโดยไม่อธิบายคือความใจร้าย คือการหนีปัญหา คือการไม่ให้เกียรติ แต่ในเชิงจิตวิทยาความสัมพันธ์ บางครั้งการไม่อธิบายคือการสื่อสารที่ตรงที่สุด เพราะคำอธิบายส่วนใหญ่ไม่ได้ทำให้ใครเข้าใจ แต่มักถูกใช้เพื่อปกป้องอีโก้ของคนฟังเท่านั้น ทำไมคำอธิบายถึงมักไร้ค่า ลองถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ กี่ครั้งแล้วที่คุณอธิบายไป เขาฟังแต่ไม่เปลี่ยน เขาเข้าใจแต่ไม่แคร์ เขารู้แต่ยังทำเหมือนเดิม ถ้าคนคนหนึ่งอยากเข้าใจ เขาไม่ต้องให้คุณอธิบายซ้ำๆ แต่ถ้าเขาไม่อยากรักษา คำอธิบายใดๆ ก็เป็นแค่เสียงรบกวน สมองมนุษย์ไม่เรียนรู้จากคำพูด แต่เรียนรู้จากผลลัพธ์ การบอกว่า ฉันเสียใจ ฉันรู้สึกไม่โอเค ฉันเหนื่อยแล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ถ้าเขายังเห็นคุณอยู่เหมือนเดิม ยังเข้าถึงคุณได้เหมือนเดิม ยังไม่ต้องจ่ายราคากับการกระทำของตัวเอง แต่การหายไปคือผลลัพธ์ที่สมองไม่อาจมองข้ามได้ การหายไปโดยไม่อธิบายทำให้เขาคิดอะไร เขาจะเริ่มทบทวนเอง หรือเราทำพลาดจริงๆ หรือเขาเตือนเราไปแล้ว แต่เรามองข้าม เขาจะย้อนดูพฤติกรรมของตัวเอง สิ่งที่เขาไม่เคยสนใจจะถูกหยิบมาคิดใหม่ทั้งหมด เขาจะรู้สึกถึงการสูญเสียแบบช้าๆ ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความว่างที่กัดกินใจ และความคิดถึงมักเกิดจากจุดนี้ ทำไมไม่ควรทิ้งประโยคสุดท้ายไว้ให้เขา หลายคนอยากพูดประโยคสุดท้าย อยากอธิบายให้ครบ อยากให้เขารู้ว่าคุณดีแค่ไหน แต่ประโยคสุดท้ายคือสิ่งที่สมองเขาจะปิดเรื่องได้ง่ายที่สุด เพราะเมื่อเรื่องมีบทสรุป สมองจะวางมันลง แต่ถ้าไม่มีบทสรุป เรื่องนั้นจะติดค้าง และติดค้างเท่ากับคิดถึง การหายไปที่ทรงพลังต้องมาจากการตัดสินใจ ไม่ใช่อารมณ์ คุณไม่ได้หายไปเพราะงอน ไม่ได้หายไปเพราะประชด ไม่ได้หายไปเพื่อให้เขากลัว แต่คุณหายไปเพราะคุณพูดไปแล้ว คุณให้โอกาสแล้ว คุณรู้ขอบเขตของตัวเอง และเมื่อคุณรู้ว่าควรพอ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายซ้ำ ความจริงที่เจ็บแต่จริง คนที่เสียคุณไปจะเข้าใจคุณชัดที่สุดก็ตอนที่คุณไม่อยู่แล้ว และนั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องอยู่เพื่อสอนบทเรียนใคร จำไว้อีกครั้ง การอธิบายคือความหวัง การหายไปคือการยอมรับความจริง เมื่อคุณเลือกหายไปโดยไม่อธิบาย คุณไม่ได้ทำร้ายใคร คุณแค่หยุดทำร้ายตัวเอง และนั่นคือการสื่อสารที่ชัดที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้
ข้อที่ ห้า เมื่อคุณไม่ต้องการคำยืนยันอีกต่อไป คุณจะกลายเป็นคนที่ถูกคิดถึงมากที่สุด หนึ่งในกับดักทางจิตวิทยาที่ทำให้คนจำนวนมาก ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลคือ การต้องการคำยืนยันจากอีกฝ่ายตลอดเวลา คุณอาจไม่รู้ตัว แต่ทุกครั้งที่คุณถามว่า เรายังสำคัญอยู่ไหม คุณยังแคร์เราอยู่หรือเปล่า เราคิดมากไปไหม คุณกำลังเอาอำนาจในใจไปวางไว้ในมือของเขา และทันทีที่ใครสักคนถืออำนาจนั้น เขาไม่จำเป็นต้องรักษามัน คำยืนยันคือสิ่งเสพติดทางอารมณ์ ในเชิงจิตวิทยา คำยืนยันทำงานเหมือนรางวัลเล็กๆ ให้สมอง ทุกครั้งที่เขา ตอบกลับ พูดดี แสดงความสนใจ สมองคุณจะหลั่งโดพามีน รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัย แต่ปัญหาคือ คุณจะต้องการมันมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเขาเริ่มให้น้อยลง คุณจะเริ่มกระวนกระวาย เริ่มถาม เริ่มกลัว เริ่มไล่ตาม ตรงนี้เองที่ตำแหน่งของคุณจะเริ่มต่ำลงโดยไม่รู้ตัว ทำไมคนที่ไม่ต้องการคำยืนยันถึงดูมีค่า เพราะเขาส่งสัญญาณลึกๆว่า ฉันมั่นคงในคุณค่าของตัวเอง และความมั่นคงนี้คือสิ่งที่สมองมนุษย์เคารพโดยอัตโนมัติ คนที่ไม่ถาม ไม่เช็ค ไม่รอการยืนยัน จะถูกมองว่ามีตัวตนของตัวเอง มีชีวิตของตัวเอง และไม่พึ่งพาทางอารมณ์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม
เกิดอะไรขึ้นในใจเขาเมื่อคุณไม่ขอคำยืนยัน เขาจะเริ่มสังเกตคุณมากขึ้น เพราะคุณไม่แสดงความต้องการ สมองเขาจะเริ่มพยายามอ่านคุณแทน เขาจะเริ่มกลัวการสูญเสีย คนที่ไม่ขออะไร คือคนที่พร้อมเดินจากไปได้ทุกเมื่อ เขาจะเริ่มคิดถึงคุณในเวลาที่เงียบ ไม่ใช่ตอนคุย แต่ตอนที่ไม่มีคุณให้ยึดเกาะ และความคิดถึงแบบนี้จะลึกและช้า แต่ฝังใจ การไม่ต้องการคำยืนยันไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก นี่คือจุดที่หลายคนเข้าใจผิด คุณยังรู้สึก ยังผูกพัน ยังใส่ใจ แต่คุณไม่ขอให้ใครมารับผิดชอบความมั่นคงทางใจของคุณ คุณไม่ถามเพื่อสบายใจ เพราะคุณเลือกสร้างความสบายใจนั้นเอง และนี่คือระดับความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ที่คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึง จุดเปลี่ยนที่แท้จริง วันที่คุณหยุดถาม ไม่ใช่วันที่คุณหมดรัก แต่คือวันที่คุณรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าให้ใคร และวันที่คุณรู้สึกแบบนี้จริง ๆ พลังของคุณจะเปลี่ยนทันที คุณจะพูดน้อยลง รอให้น้อยลง คาดหวังให้น้อยลง แต่น่าเคารพมากขึ้น ความย้อนแย้งทางจิตวิทยา คนที่ต้องการคำยืนยันมาก มักไม่ถูกยืนยัน คนที่ไม่ต้องการคำยืนยัน กลับถูกยืนยันโดยไม่รู้ตัว เพราะสมองมนุษย์ให้ค่ากับสิ่งที่ไม่ต้องขอ สิ่งที่คุณต้องทำจริง ๆ คือ ไม่ใช่การฝืน ไม่ใช่การทำเป็นไม่แคร์ ไม่ใช่การเล่นบทนิ่ง แต่คือการเติมชีวิตตัวเอง มีโลกของตัวเอง มีคุณค่าที่ไม่ขึ้นกับใคร เมื่อคุณทำได้ คุณจะไม่ต้องการคำยืนยัน และเมื่อคุณไม่ต้องการมัน คุณจะกลายเป็นคนที่น่าคิดถึงอย่างประหลาด จำไว้ให้ขึ้นใจ วันที่คุณไม่ถามว่า เขารักคุณไหม คือวันที่คุณเริ่มรักตัวเองจริง ๆ และคนที่รักตัวเองได้ คือคนที่คนอื่นไม่อยากเสียไป
ข้อที่ หก การมีขอบเขตที่ชัด คือสิ่งที่ทำให้คนอื่นกลัวเสียคุณมากขึ้น หนึ่งในเหตุผลลึกที่สุดที่ทำให้คนบางคนถูกมองว่า อยู่ก็ได้ ไม่อยู่ก็ได้ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดี แต่เพราะเขาไม่มีขอบเขต ขอบเขตทางอารมณ์ คือเส้นที่บอกโลกว่า อะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้ และคุณยอมรับอะไรแค่ไหน คนที่ไม่มีขอบเขตจะถูกละเมิดโดยไม่รู้ตัว และถูกมองข้ามโดยไม่ตั้งใจ ขอบเขตไม่ใช่กำแพง แต่คือคุณค่า หลายคนกลัวการตั้งขอบเขต เพราะคิดว่าจะดูใจร้าย จะเสียคน จะทำให้เขาไม่พอใจ แต่ในความจริง ขอบเขตคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณมีค่า คนที่ยอมตลอด เข้าใจตลอด ให้อภัยทุกครั้ง ไม่เคยถอย จะถูกสมองอีกฝ่ายจัดอยู่ในหมวด ไม่ต้องระวัง และสิ่งที่ไม่ต้องระวังมักไม่ถูกทนุถนอม ทำไมขอบเขตถึงทำให้เขากลัวเสียคุณ เพราะขอบเขตคือสัญญาณว่า ถ้าคุณข้ามเส้นนี้ คุณจะเสียฉันไปจริงๆ เมื่อคุณมีขอบเขต คุณไม่อธิบายซ้ำ คุณไม่เตือนซ้ำ คุณไม่ง้อเมื่อคุณไม่ได้ผิด สมองเขาจะเริ่มเรียนรู้ว่า การกระทำมีผลลัพธ์ และผลลัพธ์นั้นคือการสูญเสียการเข้าถึงคุณ ขอบเขตที่แท้จริงไม่ต้องพูดเยอะ คุณไม่จำเป็นต้องประกาศ ไม่จำเป็นต้องขู่ ไม่จำเป็นต้องตั้งกฎยืดยาว ขอบเขตที่ทรงพลังที่สุด คือขอบเขตที่ถูกบังคับใช้ เช่น เขาไม่ให้เกียรติ คุณถอย เขาเพิกเฉย คุณไม่ตาม เขาละเลย คุณไม่รอ ไม่มีดราม่า ไม่มีคำอธิบายยืดเยื้อ มีแค่การกระทำที่สม่ำเสมอ สมองมนุษย์เคารพความสม่ำเสมอ ถ้าคุณพูดอย่างหนึ่ง แต่ทำอีกอย่างหนึ่ง สมองเขาจะเรียนรู้ว่าขอบเขตคุณต่อรองได้ แต่ถ้าคุณทำเหมือนเดิมทุกครั้ง ไม่ยกเว้นเพราะความรู้สึก ไม่อ่อนข้อเพราะกลัวเสีย สมองเขาจะเริ่มระวัง และความระวังนี้คือจุดเริ่มต้นของการให้ค่า ทำไมคนถึงคิดถึงคุณมากขึ้นเมื่อคุณมีขอบเขต เพราะเขาเข้าถึงคุณได้ไม่ง่ายเหมือนเดิม ต้องคิดก่อนพูด ต้องคิดก่อนทำ และเมื่อคนเราต้องพยายามรักษา สมองจะตีมูลค่าสิ่งนั้นสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ ขอบเขตจะกรองคนออกจากชีวิตคุณ คนที่เคารพ เห็นคุณค่า ไม่อยากเสียคุณ จะปรับตัว แต่คนที่เคยเอาเปรียบ เคยละเมิด เคยชินกับการเข้าถึงคุณฟรีๆ จะค่อยๆหายไป และนี่ไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการคืนพื้นที่ให้ตัวเอง ความจริงที่ต้องยอมรับ คนที่กลัวเสียคุณจะไม่ผลักคุณไปถึงจุดที่คุณต้องตั้งขอบเขต ถ้าคุณต้องตั้งขอบเขต แปลว่ามีบางอย่างผิดสมดุลมานานแล้ว จำให้ขึ้นใจ คนที่คิดถึงคุณที่สุด ไม่ใช่คนที่คุณให้ทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าถ้าเขาพลาด เขาจะไม่มีโอกาสแก้ตัวง่ายๆ การมีขอบเขตไม่ทำให้คุณโดดเดี่ยว มันทำให้คุณมีค่า
ข้อที่ เจ็ด วันที่คุณเลือกตัวเองอย่างแท้จริง เขาจะเป็นฝ่ายคิดถึงคุณไปตลอดชีวิต จิตวิทยาที่ลึกที่สุด ไม่ใช่เทคนิคการเงียบ ไม่ใช่การถอย ไม่ใช่การตั้งขอบเขต แต่คือการเปลี่ยนจุดศูนย์กลางชีวิตกลับมาอยู่ที่ตัวคุณเอง ตลอดทั้ง หก ข้อที่ผ่านมา คุณอาจสังเกตเห็นความจริงอย่างหนึ่งร่วมกันคือ ทุกครั้งที่คุณหยุดให้ ทุกครั้งที่คุณไม่ไล่ตาม ทุกครั้งที่คุณไม่ต้องการคำตอบ คุณไม่ได้ทำให้เขาคิดถึง แต่คุณกำลังดึงพลังชีวิตของคุณกลับคืนมา และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นรู้สึกถึงการสูญเสียอย่างแท้จริง ทำไมคนถึงคิดถึงคนที่เลือกตัวเอง เพราะคนแบบนี้ไม่ได้อยู่เพื่อเติมเต็มช่องว่างของใคร แต่เขาอยู่ด้วยตัวเองได้ สมองมนุษย์จะรู้สึกได้ทันทีว่า คนคนนี้ไม่ได้ต้องการเราเพื่อมีชีวิตอยู่ และความจริงข้อนี้กระทบอีโก้ลึกที่สุด ไม่ใช่เพราะคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน แต่เพราะเขาไม่ใช่ศูนย์กลางของคุณอีกต่อไป วันที่คุณเลือกตัวเองจริงๆ จะมีสัญญาณแบบนี้ คุณไม่ตื่นมาเช็คว่าเขาทักไหม คุณไม่เอาอารมณ์ขึ้นกับการกระทำของเขา คุณไม่ตีความทุกความเงียบ คุณไม่ต้องชนะ ไม่ต้องแพ้ คุณแค่ใช้ชีวิตและปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามความจริง และในวันนั้นเอง พลังของคุณจะนิ่งอย่างอธิบายไม่ถูก ความนิ่งแบบนี้ทำลายใจคนได้มากกว่าคำพูดใดๆ เพราะคุณไม่ได้อ้อน ง้อ โกรธ ดราม่า คุณแค่ไม่อยู่ในเกม และสำหรับคนที่เคยชินกับการมีคุณอยู่ การที่คุณไม่เล่นคือความพ่ายแพ้ที่เขาไม่อยากยอมรับ เขาจะเริ่ม ย้อนคิด เปรียบเทียบ ตั้งคำถามกับตัวเอง ไม่ใช่เพราะคุณเรียกร้อง แต่เพราะคุณไม่ต้องการ สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับเขา ไม่ใช่การที่คุณจากไป แต่คือการที่คุณไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม แม้วันหนึ่งเขาจะทัก แม้วันหนึ่งเขาจะคิดถึง แม้วันหนึ่งเขาจะอยากเริ่มใหม่ แต่เขาจะรู้สึกได้ทันทีว่า คุณไม่ใช่คนเดิมที่พร้อมยอมทุกอย่างอีกแล้ว และความคิดนี้จะตามหลอกเขาไปนานมาก ความจริงที่ต้องพูดตรงๆ คนที่คิดถึงคุณมากที่สุด ไม่ใช่คนที่ได้คุณกลับมา แต่คือคนที่รู้ว่าเขาเสียคุณไป เพราะเขาไม่เห็นค่าตอนที่คุณยังอยู่ และคุณไม่จำเป็นต้องอยู่เพื่อพิสูจน์อะไรให้ใครดูอีกต่อไป คุณไม่ได้ถอยเพื่อให้เขารัก คุณไม่ได้เงียบเพื่อเอาชนะ คุณไม่ได้หายไปเพื่อเรียกร้อง คุณแค่เลือกตัวเอง และนั่นคือการตัดสินใจที่ทำให้คนอื่นจำคุณได้ดีที่สุด จำประโยคนี้ให้ขึ้นใจ แล้วชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีก คนที่ควรอยู่จะไม่ต้องให้คุณพยายาม และคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บซ้ำๆ ไม่ควรได้คุณไปง่ายๆ ถ้าวันหนึ่งเขาคิดถึง นั่นไม่ใช่เพราะคุณหายไป แต่เพราะเขาเพิ่งเข้าใจว่า ตอนคุณอยู่ เขาเคยมองข้ามอะไรไปบ้าง และไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง คุณชนะแล้ว เพราะคุณเลือกตัวเอง ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้คิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ เพราะทุกคลิปที่นี่ไม่ได้สอนให้คุณเอาชนะใคร แต่สอนให้คุณไม่แพ้ตัวเองอีกต่อไป